บ้านหลังนี้เดินทางไปเซ็นทรัลเฟสติวัลแค่ สิบห้า นาที และราคาแค่ สอง ล้านบาทเองค่ะ วันนี้ Baandee Chiangmai จะพาไปชมกัน หลังนี้พิกัดจะอยู่ที่โซนท่ารั้วตลาดขวัญนะคะ ที่ดินเขาเริ่มต้น ห้าสิบห้า ตารางวา ราคา สอง ล้านบาท โรงจอดรถกว้าง สามารถจอดรถได้ถึง สอง คัน และปูคอนกรีตสแตมป์ให้เรียบร้อยค่ะ ด้านหน้าก็มีพื้นที่สวนเหลือเยอะมากๆเลย จัดเป็นมุมเล็กๆ นั่งจิบกาแฟในยามเช้า วิวดีมากเลยอ่ะทุกคน หลังนี้ออกแบบได้ทันสมัยค่ะ เป็นแบบบ้านที่เป็นปั้นหยาและก็มินิมอลผสมผสานกันได้อย่างลงตัว เข้าไปดูภายในตัวบ้านกันนะคะ โอ้โห บอกได้คำเดียว กว้างมากๆค่ะ เข้ามาด้านในจะรู้สึกถึงความโล่งโปร่งสบาย เพราะว่าเพดานบ้านหลังนี้ค่อนข้างสูงมากๆค่ะ ภายในตัวบ้านก็เป็นแสงไฟที่อบอุ่นละมุนสบายตามากๆค่ะ มาดูห้องนอน master bedroom กันค่ะ ห้องนี้จะเป็นห้องนอนที่กว้างโล่งโปร่งสบาย สามารถใส่เตียง หก ฟุตได้สบายๆ กระเบื้องทั้งพื้นและผนังให้รอบห้องน้ำ และที่สำคัญเราแถมเครื่องทำน้ำอุ่นให้ทุกห้องค่ะ มาดูในส่วนของห้องน้ำอีกห้องหนึ่งด้านนอกนะคะ ห้องนี้จะเป็นห้องน้ำรับแขกหรือห้องน้ำส่วนกลาง ปูกระเบื้องให้รอบห้องเลย สวยงามและดูดีมากๆเลยค่ะ บ้านหลังนี้จะมี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ ซึ่งห้องนอนอีกห้องหนึ่งก็จะเป็นห้องนอนที่กว้างโล่งโปร่งเหมือนกันค่ะ สามารถทำเป็นห้องทำงานได้เลย ทุกๆมุมของตัวบ้านไม่อึดอัดแน่นอนค่ะ นี่ก็เป็นอีกห้องหนึ่งนะคะ มีหน้าต่างถึงสองฝั่ง สามารถเปิดรับลมได้ตลอดทั้งวันค่ะ ในส่วนของห้องครัวก็จะมีประตูปิดกั้นกลิ่นไม่ให้ออกไปรบกวนภายในตัวบ้านค่ะ จะมีเคาน์เตอร์ครัว ซิงค์น้ำ อ่างล้างจาน ที่เก็บของ และก็พัดลมดูดอากาศแถมให้แล้วนะคะ มีหน้าต่างสามารถเปิดได้ค่ะ พื้นที่ด้านข้างของตัวบ้านก็เหลือเยอะมากๆ สามารถต่อเติมเป็นห้องเล็กๆ หรือเป็นครัวไทยได้อีกห้องนึงเลยทีเดียวค่ะ ในส่วนของของแถมเราก็แถมให้จุกๆเลยนะคะ บ้านหลังนี้แถมมุ้งลวดทั้งหลัง ผ้าม่านทั้งหลัง แอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู หนึ่ง เครื่อง เครื่องทำน้ำอุ่น สอง เครื่อง พัดลมดูดอากาศ ปั๊มน้ำ แท้งน้ำ มิเตอร์น้ำไฟ คอนกรีตสแตมป์โรงรถ จัดสวนและปูหญ้าให้รอบบ้าน และที่สำคัญเราฟรีโอนให้เลยค่ะ บอกได้คำเดียวบ้านหลังนี้คุ้มสุดๆไปเลยค่ะ สามารถนัดชมบ้านได้ทุกวันตามเบอร์โทรด้านล่าง หรือ แอด ไอ ดี ไลน์ เพื่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ